สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PEE.Rabbit กันอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะพี่พีก็อยู่ในการ cast เกมนะคะ ที่ชื่อว่า Tsugunohi กันอีกแล้วค่ะ ซึ่งพี่เนี่ยก็ได้เล่นเกมนี้ไปหลายภาคแล้วนะคะ ทุกคนก็สามารถย้อนดูได้ใน playlist ของทางช่องเราเลยนะคะ แต่ว่าในภาคนี้ค่ะเป็นภาคใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ที่เกมนี้ได้ทำออกมานั่นก็คือจะเกี่ยวข้องกับรางรถไฟนั่นเองนะคะ เป็นรางรถไฟสายมรณะค่ะ แต่ไม่ใช่บนรถไฟฟ้าเหมือนที่พี่เคยเล่นนะ เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเล่นพร้อมๆกันเลยนะ เพราะว่าสถานีรถไฟที่ญี่ปุ่นนะคะ เป็นสถานที่ที่ชอบมีคนไปฆ่าตัวตายนะคะ แล้วก็เกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้งค่ะ แต่ว่ารางรถไฟในครั้งนี้เนี่ย เรื่องราวของเด็กสาวที่จะเดินผ่านไป จะเป็นยังไงทุกคนไปลุ้นความหลอนความน่ากลัวในเกมนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ ตอนที่เรานะคะเดินข้ามรางรถไฟเนี่ยก็ต้องระวังให้ดีนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ระวังรถไฟอาจจะชน แล้วก็ทำให้ถึงชีวิตหรือว่าบาดเจ็บสาหัสได้ นี่เป็นคำเตือนก่อนเข้าสู่เกมนะคะ ฉันก็ได้เดินไปรางรถไฟ ในวันนี้ฉันเห็นป้ายอะไรบางอย่างที่ดูคล้ายๆกับจะเป็นคำสาป และฉันก็เดินผ่านเพื่อนของฉันที่โรงเรียนไป เธอคนนั้น ฉันจำเธอได้ว่าฉันเคยสารภาพรักกับเธอมาก่อน แต่ว่าเธอไม่รับรักฉัน แต่ว่าในตอนนั้น ฉันก็รู้สึกเหมือนกับว่าฉันจะเห็นใครบางคนในกระจกนะ ใช่แล้วล่ะ ฉันน่ะมีน้องสาวฝาแฝดอยู่คนหนึ่ง เธอเป็นน้องสาวฝาแฝดของฉัน แต่ว่าเธอน่ะฆ่าตัวตายไปแล้วล่ะ น้องสาวฉันเนี่ยมีอะไรที่คล้ายๆกับฉันมากเลยนะ เราน่ะเหมือนกันตั้งหลายอย่างเลย แต่มันก็เหมือนกับคำสาปนั่นแหละ ฉันเดินผ่านศาลเจ้าไป คนที่นี่นะเขาก็รู้กันว่าฝาแฝดเนี่ยก็เหมือนคำสาปที่เกิดมาเหมือนกัน ไม่ว่าจะเสื้อผ้าหน้าผมหรือโรงเรียนพวกเราสองคนเนี่ยก็เข้าเรียนโรงเรียนเดียวกัน ฉันเหมือนจะเห็นเงาของน้องผ่านไปในกระจก แต่ฉันก็จำได้ว่าน้องสาวของฉันน่ะนะ ถึงจะเป็นฝาแฝดกัน แต่เธอน่ะน่ารักกว่าฉันก็จริงนะ แต่ว่าเธอเป็นคนที่เอาแต่ใจกว่าฉันมากๆเลย เธอมักจะเรียกฉันว่าพี่ สั้นๆแค่นั้น ฉันมาถึงรางรถไฟแล้วแต่ว่า แต่ว่าฉันน่ะ ฉันน่ะนะ ฉันน่ะนะ ฉันรู้สึกว่าบรรยากาศ มันยังไงก็ไม่รู้ และบริเวณรางรถไฟเนี้ย ฉันรู้สึกขนลุกแล้วก็รู้สึกกลัว แต่ฉันก็บอกไม่ถูกเลย ฉันรู้ว่าที่เนี่ยมีคนตายบ่อยๆนะ น้องสาวของฉันที่จากไป ก็จากไปอย่างน่าเศร้าเลย แต่ว่า มันก็ช่วยไม่ได้เพราะว่าฝาแฝดเนี่ย ก็เป็นเหมือนคำสาปและฉันหวังว่า ฉันจะได้รับการปลดปล่อยจากคำสาปนั้นนะ ฉันคิดแบบนั้น หวังว่าน้องสาวฉันจะไปดีอะ
พี่คะพี่
ในวันต่อมา ในวันนี้ฉันก็เดินไปโรงเรียนที่จะต้องข้ามผ่านรางรถไฟนั้นอีกครั้งแล้ว ฉันเห็นเหมือนมีรูปวาดเด็กผู้หญิงอยู่ที่กระดานไว้บอร์ดตรงนั้นด้วย แล้วก็ยังมีป้ายเกี่ยวกับคำสาปอะไรบางอย่าง ดอกไม้เหล่านั้นที่มีสีแดงคือดอกฮิกันบานะสินะ มันคือลิลลี่แห่งความตาย ดอกไม้ที่จะขึ้นตามหลุมศพ เป็นดอกไม้มรณะ คนที่นี่ก็เชื่อกันแบบนั้น ถ้ามันขึ้นจะเป็นลางไม่ดีนะ ศาลเจ้านี้ที่ฉันได้เดินผ่านอีกครั้งก็มีดอกฮิกันบานะขึ้นอยู่ด้วย นั่นพี่สาวข้างบ้านใช่หรือเปล่า ทำไมวันนี้เขาดูเดินเหม่อลอยจังเลยอ่ะ เหมือนกับว่าเขาไม่มีวิญญาณอย่างนั้นแหละ ฉันเห็นใครบางคนทับซ้อนกับฉันอยู่ในเงาในกระจก ฉันเห็นเหมือนกับเด็กผู้หญิง แต่ว่าไม่มีใครแถวนี้ หรือว่าจะมีอะไรหรือเปล่า ฉันเห็นภาพวาดตรงประตูนั่น เหมือนกับเด็กผู้หญิงวัยประถมที่ฉันเคยเห็น แถวๆนี้เลยอ่ะ แล้วก็โปสเตอร์หนังผีต่างๆนั้นมันทำให้ฉันชวนหลอนจริงๆ และก็ทำให้คิดได้ว่าในกระจกต่างๆ จะมีเงาของใครบางคนอยู่ และดอกไม้ที่ไหว้ตรงนั้นมันก็จริงสิ ที่เนี่ยเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง วันนี้ก็อีกแล้วเหรอ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย มีคนกระโดดรถไฟฆ่าตัวตายอีกแล้วใช่ไหม ต้องเป็นอย่างนั้นแน่เลย นี่คงข้ามไปไม่ได้เพราะเขาปิดสินะ แต่ในกระจกเงาข้างหลังนั่น ฉันก็เห็นเหมือนเงาเด็กประถมคนนั้นยังไงก็ไม่รู้ เด็กผู้หญิงที่มัดแกละนั่นน่ะ มีตำรวจอยู่แถวนี้ด้วยสิ คงจะเกิดอะไรขึ้นแน่ๆเลยที่ไม่ดีอ่ะ คุณตำรวจคะ สวัสดีค่ะ
อ่ะแม่หนูเดินไปโรงเรียนดีๆนะ เพราะว่าตำรวจน่ะจะคอยดูแลความปลอดภัยตรงนี้เอง มันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับ อ๋อแต่ว่าผมก็รู้สึกว่าผมจะถูกอะไรบางอย่างทำร้ายผม ช่วยด้วย ช่วยด้วย
แต่เหมือนว่าคุณตำรวจคนนั้นจะหายสาบสูญไป ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาอะ แล้วก็มีบางอย่างที่น่ากลัวเกิดขึ้นในวันต่อมานั้น มีคนฆ่าตัวตายที่รางรถไฟนั้นบ่อยครั้ง ฉันรู้ แต่ว่าฉันก็ต้องเดินผ่านเพราะว่าเป็นทางเดียวที่ฉันจะไปโรงเรียนนะนะ วันนี้มีรูปภาพสองรูป เป็นเด็กผู้หญิงสองคนอยู่บนกระดานสิ ฉันรู้สึกว่าฉันได้ยินเสียงรถไฟนะ สงสัยว่าเขาจะทำการซ่อมเสร็จแล้วล่ะ จากที่เมื่อวันก่อนน่ะมีคนมาฆ่าตัวตายที่นั่น นั่นอะไรอ่ะ เด็กประถมคนนั้น ทำไม ทำไมเขาอยู่ตรงนั้นนะ ตรงกำแพงด้านหลังอ่ะ ทำไมหนูไม่ไปโรงเรียนอ่ะจ๊ะ
หนูไม่อยากไปโรงเรียนนะคะ พี่สาวมาเล่นกับหนูไหมคะ หนูอยากจะเล่นด้วยนะคะ
เด็กสมัยเนี้ย ชอบลาหยุดกันหรือไงอ่ะ มีเรียนก็ไม่ยอมไป เอ๊ะ นั่น ฉันเหมือนจะเห็นน้องสาวฉันอยู่ที่บ้านหลังนั้นเลย ฉันคงคิดมากไป เป็นไปไม่ได้หรอก แต่ว่าอะไรกันน่ะ นั่นมัน ฉันเห็นเหมือนเงารถไฟผ่านไป แต่ว่าเงานั้นก็เต็มไปด้วยกะโหลก อะไรอ่ะ ฉันเห็นภาพหลอนอีกแล้วเหรอ ฉันคงจะเครียดมากเกินไปหน่อยก็เท่านั้น ไม่มีอะไรหรอกนะ ขอแค่สามารถเดินผ่านไปได้ นั่นอะไรอ่ะ
พี่สาวคะ พี่คะ
พี่ พี่ได้ยินหนูไหมคะ นั่นเด็กประถมคนนั้นนี่ นี่หนูจะเล่นอะไรกันน่ะ ถ้าไม่ไปโรงเรียนก็อย่ามาแกล้งผู้ใหญ่แบบนี้นะ ฉันเห็นรูปแมวตาโบด้วย เอ๊ะ ทำไมวันนี้มันถึงแปลกๆ
ช่วยหนูด้วยค่ะพี่ ช่วยหนูด้วยค่ะ
ฉันรู้สึกว่าอยู่ดีกระจกก็แตกอะ บ้านเนี้ยไม่รู้จักซ่อมแซมบ้านบ้างเลยหรือไง กระจกร้าวแล้วนะคะคุณ อะไรกันน่ะ กระจกเกือบจะโดนหน้าฉันน่ะเมื่อกี้ ที่เนี่ยมีคนตายสินะ หรือว่าจะเป็นเด็กผู้หญิงประถมคนนั้น เธอได้ฆ่าตัวตายที่นี่อย่างนั้นเหรอ นั่นภาพวาดงานศพของเธอสินะ น้องคนนั้นน่ะไม่อยู่แล้วสินะ นี่คงเป็นครอบครัวของเขา
อย่าเอาพวกเราไปเลยนะหลานรัก อย่าเอายายไปอยู่ด้วยกันเลยนะ อย่าเอาไปนะ อย่าให้ยายต้องไปอยู่กับหนูเลยจ้ะลูก
ทำไมคุณยายแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ของเด็กคนนั้น เหมือนจะสวดอ้อนวอนอะไรอยู่ แต่ว่าทำไมถึงสวดเหมือนกับว่าไม่อยากจะให้หลานของเขาเอาเขาไปล่ะ นี่คุณยายเป็นอะไรหรือเปล่านะคะ ตายจริง ฉันเห็นเหมือนร่างกายแล้วก็ซากศพของครอบครัวของเด็กคนนั้นนี่
ก็พี่ไม่ยอมมาเล่นกับหนูนี่คะ หนูก็เลยเอาครอบครัวหนูไปซะเลยอะ เอาครอบครัวหนูไปกับรางรถไฟ แล้วคุณตำรวจก็ต้องไปอยู่กับหนูด้วยนะคะ
คุณตำรวจคะ คุณตำรวจเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
คุณเห็นผมเป็นขนาดนี้แล้วผมจะไม่เป็นอะไรได้ยังไงล่ะครับ ช่วยผมด้วย กลับมาช่วยผมก่อนเสาไฟฟ้ามันทิ่มพุงผมไส้แตกหมดแล้วคุณ
ฉันว่าวันนี้ฉันคงจะเพี้ยนไปแล้วอ่ะ ถึงได้เห็นครอบครัวของเด็กประถมคนนั้นกับคุณตำรวจตายที่รางรถไฟ หรือว่าบางทีทุกคนอาจจะไม่อยู่แล้วจริงๆ เป็นแค่วิญญาณอย่างนั้นเหรอ วันนี้หมอกลงจัดจริงๆเลยนะ และฉันจะมองเห็นทางไหมเนี่ย ภาพวาดบนกระดานนั่น เหมือนฉันกับน้องสาวจะได้ใกล้ชิดกันกว่าเดิมยังไงก็ไม่รู้ และดอกไม้ก็ขึ้นรกไปหมด นั่นป้ายสถานีชานชาลาคิสึรางินี่นะ เอ๊ะ ใช่เหรอสถานีนี้เหรอ ฉันขึ้นสถานีนี้ทุกวันเลยอย่างนั้นเหรอ ในตอนนั้นฉันก็รู้สึกเหมือนใครบางคนมาเดินเคียงข้างฉันอยู่ หลายอย่างที่ฉันลืมไปแล้ว พี่คะ พี่ได้ยินหนูไหมคะพี่ พี่คะ พี่มีความสุขที่หนูตายเหรอคะ ใช่ไหมคะพี่ พี่อยากให้หนูเป็นอย่างนั้นเหรอคะ อยากให้หนูตายเหรอคะ ฉันอยากให้พี่ได้ยินฉันนะคะ พี่คะ พี่ได้ยินหนูไหม หนูอะถูกคำสาปของรางรถไฟอะเอาตัวไปนะคะ พี่ต้องช่วยหนูนะ หนูอยากให้พี่มาอยู่กับหนูอะค่ะ วันนั้นอะสถานีรถไฟมันดูแปลกมากๆเลย ฉันเหมือนจะได้ยินเสียงน้องสาวของตัวเอง แต่ฉันว่าบางทีฉันอาจจะหูฝาด และฉันก็ยังเห็นเหมือนวิญญาณของใครหลายคนอยู่แถวๆนี้ด้วย พี่ไม่ได้ยินเสียงหนูจริงๆเหรอคะ พี่ไม่ได้ยินหนูเลยเหรอคะพี่ พี่คะพี่สาว ฉันอยากจะหูตึงก็ตอนนี้แหละ ฉันว่า ฉันได้ยินเสียงเธอแต่แต่ฉันทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นจะดีกว่า พี่คะพี่จำไม่ได้เหรอคะวันนั้นน่ะที่หนูไปโรงเรียนน่ะ พี่จำไม่ได้เหรอคะ ฉันอยากจะลืมมันน่ะ พี่คะตอนนั้นน่ะหนูไปโรงเรียนคนเดียวเพราะว่าพี่อะออกไปก่อนแล้วพี่ก็ทิ้งหนูเอาไว้ไง ทำให้หนูต้องไปโรงเรียนคนเดียวแล้วหนูก็ได้ยินเสียงแปลกๆที่รางรถไฟนะคะ มันแปลกมากในวันนั้น แปลกไปหมดเลยอะ หนูต้องเดินไปลำพังค่ะพี่ แล้วก็ที่นั่นเสียงรถไฟมันได้เรียกร้องให้หนูไป มันเป็นคำสาปแล้วก็มีบางสิ่งที่รอคอยหนูอยู่ หนูคงไม่ได้กลับมาแล้ว หนูโกรธพี่มากเลยนะที่พี่ทิ้งหนูนะ หนูเดินไปลำพัง และหนูก็ได้ข้ามผ่านทางรถไฟนั้น แต่ว่าก็เหมือนรถไฟอ่ะ มันมาอยู่ใกล้ๆกับตัวหนูเลย มันใกล้มากตอนนั้น ที่รถไฟมันเข้ามานะคะพี่ หนูเห็นว่ามันคือความตายที่เกิดขึ้นที่นี่ รางรถไฟสายมรณะแห่งนี้ และมันก็อาจจะต้องเกิดขึ้นอีกครั้งก็ได้นะหนูว่า พี่อาจจะเป็นคนนั้นนะคะ เดี๋ยววันเนี้ยฉันต้องไปที่รางรถไฟนั่นอีกแล้ว แต่ฉันก็ได้ยินเสียงน้องสาวฉันพูดอยู่ข้างๆ แต่ว่าฉันทำเป็นไม่ได้ยิน
พี่คะ ตอนนี้พี่ไปโรงเรียนกับหนูได้ไหมคะ พี่ไปพร้อมกับหนูได้ไหม พี่ไปอยู่กับหนูเถอะนะ ข้ามรางรถไฟนั้นพร้อมกับหนูนะคะ หนูอยากให้พี่มากับหนูได้ไหมคะ พี่สาว ที่สถานีแห่งนี้น่ะ เราไปด้วยกันเถอะนะคะพี่
ขอโทษด้วยนะน้องรัก พี่ไปกับเธอไม่ได้ หยุดสักทีเถอะ เลิกพูดอย่างนั้นสักที พี่ยังไม่อยากตาย พี่ขอโทษด้วย ฉันพูดออกไปอย่างเย็นชา ฉันไปกับเธอไม่ได้จริงๆ แม้ว่าฉันจะเป็นฝาแฝดของเธอก็ตาม และในวันต่อมา วันนี้ทุกๆอย่างก็ไม่เหมือนเดิมเพราะว่ามันเป็นวันแห่งคำสาป คำสาปร้ายที่เกิดขึ้นในรางรถไฟแห่งนั้น ฉันต้องเดินผ่านที่นี่อีกครั้ง แต่ในคราวนี้ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปมีดอกไม้สีแดง ดอกฮิกันบานะขึ้นอยู่เต็มไปหมด กระดานวาดภาพมีแต่รายชื่อของผู้คนแล้วก็มีภาพคนอยู่ด้วย ฉันกลัวมากว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า แต่ว่าฉันคงไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง น้องสาวเอาฉันไปไม่ได้หรอก ยังไงเราก็เป็นพี่น้องที่เคยรักกันไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่แบบนั้นเหรอ นี่ ทุกคนเป็นอะไรกันไปหมด ฉันรู้สึกเหมือนกับว่าคุณตำรวจ เขาตายแล้วตายอีกอยู่ตรงนี้ และฉันก็รู้สึกเหมือนกับว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเพราะหมอกลงจัดมาก ทำให้ตาฉันลายละมั้ง และฉันก็เห็นผีเด็กหัวขาดคนนั้นที่คงจะถูกรถไฟทับ แล้วก็คุณยายคนนั้นที่ถูกหลานของเธอเนี่ยเอาตัวไปนะสิ
นี่หนูจ๊ะบอกยายได้ไหมว่าทำไมยายถึงมาอยู่ที่นี่นะ ทำไมยายถึงมาอยู่ที่นี่แล้วหนูรู้ไหมจ๊ะว่าทำไมยายมาอยู่ที่นี่นะบอกได้ไหม ทำไมยายอยู่ที่นี่
หนูจะไปรู้ได้ไงคะว่าทำไมยายมาอยู่ที่นี่ ยายมาอยู่เองแล้วยายไม่รู้หนูจะไปรู้ได้ไงหนูไม่ใช่คนที่ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านซะหน่อย ยายข้างบ้านนี่เอาอีกแล้วนะ แล้วคุณตำรวจทำไมคุณเป็นแบบนั้นล่ะคะหัวคุณหลุดแล้วก็มีดอกไม้งอกขึ้นอยู่ตรงหลังคุณตำรวจด้วย นี่คุณตำรวจตายมานานถึงขนาดดอกไม้งอกเลยเหรอ แล้วนั่น นั่นมัน คุณแม่เหรอคะ หรือใครน่ะ ทำไมเธอยังอยู่ที่นี่ล่ะ ทำไมเธอยังมีชีวิตอยู่ ทำไมกัน ทำไมเธอยังมีชีวิต ทำไม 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 เหมือนว่า ผีที่อยู่ในสถานีรถไฟนี้ต้องการจะเอาตัวฉันไปนะ ฉันเห็นคุณตำรวจหัวขาดแล้วก็เห็นเด็ก หัวขาดด้วยอ่ะ
ไปอยู่ด้วยกันเถอะนะพี่ไปเล่นกันเถอะนะ ไปอยู่กับหนูเถอะ
พี่บอกน้องแล้วว่าพี่ไปไม่ได้จริงๆ พี่ต้องไปโรงเรียนในวันนี้ ยังไงฉันก็ต้องรอดแล้ววันเนี้ย แต่ดูท่าทางแล้วเหมือนฉันจะไม่รอดยังไงก็ไม่รู้ แต่น้องสาวก็เดินนำฉันไปก่อน นั่นนั่นป้ายอะไรอ่ะ ป้ายงานศพเหรอ ทำไมถึงมีรูปภาพของฉันอยู่ที่นั่นด้วยล่ะ นี่นี่ฉันยังมีชีวิตอยู่นะ ฉันฉันยังไม่ตายอ่ะ แล้ววิญญาณพวกนั้นเหมือนจะชี้บอกทางให้ฉันเดินต่อไป และน้องสาวฉันก็เดินแอนอกมาก ฉันเห็นเธอเดินผ่านไป แล้วเธอก็ยังอ้าปากอีกด้วย น้องเป็นอะไรหรือเปล่า อย่าเลย อย่าเอาพี่ไปอยู่ด้วยเลย ถึงว่าฉันจะรักเธอเท่าไหร่แต่ ฉันก็อยู่กับเธอไม่ได้จริงๆนะ ขอโทษ เหมือนฉันจะเดินวนอยู่ในสถานีนี้ ทำไมฉันถึงออกไปจากที่นี่ไม่ได้กันนะ มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ หรือว่านี่จะเป็นความผิดของฉันเอง ฉันขอโทษนะ พี่ขอโทษ น้อง ให้อภัยไหม
พี่คะ พี่คะ
หยุดเรียกฉันว่าพี่สักทีเถอะ ฉันอยากจะบอกตามตรงเลยนะว่าฉันไม่อยากจะมีน้องสาวอย่างเธอเลย ฉันเกลียดเธอตั้งแต่ฉันเกิดมาแล้ว ฉันเกลียดมากเพราะว่าทุกคนชอบเปรียบเทียบฉันกับเธอน่ะ
พี่คะ เกลียดอะไรอะพี่ก็จะได้อย่างนั้นนะคะพี่ ทั้งที่หนูรักพี่ขนาดนี้แต่ว่าพี่กลับรู้สึกกับหนูแบบนี้เนี่ยนะคะพี่
ถ้าเธอรักฉันจริงอ่ะ เธอต้องไม่ให้ฉันตายไปพร้อมกับเธอสิ การเป็นฝาแฝดน่ะมันเป็นคำสาปนะ พี่ควรจะอยู่คนเดียว ไม่ควรจะมีเธอ เธอเข้าใจไหมว่า เราเกิดมาด้วยกันไม่ได้ ต้องเหลือแค่คนเดียวน่ะ
พี่ไม่ได้อยากจะอยู่กับหนูเลยเหรอคะ แต่หนูอยากจะอยู่กับพี่จริงๆนะ ให้เราได้อยู่ด้วยกันเป็นฝาแฝดกันไปตลอดไงคะ
ได้โปรดเถอะ ได้โปรดให้พี่ได้อยู่คนเดียวเถอะ พี่ไม่อยากจะนึกถึงวันนั้น ระหว่างเราอีกแล้วอ่ะ ขอร้องล่ะ น้องรักปล่อยพี่ไปเถอะนะ พี่ขอโทษจริงๆ
แต่ว่าหนูรักพี่มากเลยนะคะ หนูนะอยากจะอยู่กับพี่ค่ะ พี่สาว ยังไง ถ้าพี่รักหนู พี่ก็ต้องอยู่กับหนูสิคะ พี่จะอยู่คนเดียวได้ยังไงล่ะคะ ในเมื่อทุกคนเขารอคอยพี่ขนาดเนี้ย พี่ไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวหนูจะจัดการทุกอย่างเอง เราจะจากลากัน หนูจะไปค่ะ
จริงเหรอ นี่ นี่เธอจะไม่เอาชีวิตฉันแล้วใช่ไหม เธอได้ยินที่ฉันพูดแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกค่ะ หนูจะจัดการแบบนี้ค่ะพี่ หนูจะให้พี่ได้ไปอยู่อีกที่หนึ่งนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่ว่าหนูก็อยากจะกอดพี่เป็นครั้งสุดท้ายได้ไหมคะ
ทำไมกันน่ะ ไหนเธอบอกว่าเธอรักฉันไง เธอรักฉันมากเลยไม่ใช่เหรอ แต่ทำไมถึงทำแบบนี้กับฉัน เธอเป็นเด็กเอาแต่ใจแบบนี้ทุกทีเลยนะ แต่ยังไง ยังไงก็ตามฉัน
พี่หนูรักพี่นะคะ และพวกเราก็จะอยู่ด้วยกันเสมอยังไงล่ะคะ พี่จ๋า พี่สาวที่หนูรัก อยู่ด้วยกันตลอดไป
เอาละค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเกม Tsugunohi นะคะ ภาคสถานีคิซึรางินะคะ ซึ่งสถานีเนี้ยก็ที่ญี่ปุ่นนะคะ มีตำนานมากมายที่เล่ากับสถานีเลยค่ะ บางก็เล่ากันนะคะว่ามีรถไฟที่จะนำคนเป็นนะคะไปสู่โลกของคนตายนะคะ หรือว่าเป็นรางรถไฟที่ต้องคำสาปเป็นสถานีรถไฟที่ถ้าเกิดใครได้เข้าไปแล้วเนี่ยอาจจะพาไปยังที่สถานที่ลึกลับนะคะ หรือว่าสถานที่ที่เราได้กลับมาไม่ได้อีกนะ หรือบ้างก็ว่านั่งสถานีนี้ไปแล้วจะเจอเรื่องราวแปลกๆบนรถไฟนะคะ หรือว่าตามรางรถไฟก็ตาม มีตำนานแล้วก็เรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับสถานีนี้เลย ถ้าใครสนใจก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับของสถานีคิซารางิได้นะคะ ส่วนเรื่องฝาแฝดนะคะ ก็มีความเชื่อในประเทศญี่ปุ่นนะคะว่า แต่โบราณเนี่ยเขาก็เชื่อกันว่าเด็กที่เกิดมาเป็นฝาแฝดเนี่ยถือว่าต้องคำสาปนะคะ แต่ว่าเป็นความเชื่อดั้งเดิมที่งมงายเท่านั้นนะคะ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับความเป็นจริงเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ เป็นความเชื่อในท้องถิ่น ที่สมัยก่อนนะคนญี่ปุ่นนะเขาชอบเชื่อว่าคนที่เกิดมาเป็นฝาแฝดเนี่ยถือว่ามีคำสาปหรือมีอาถรรพ์หรือมีพลังบางอย่างนะคะทำให้เด็กที่เกิดมาเป็นแฝดมากมายเลยนะ ต้องถูกสังเวยในพิธีกรรมต่างๆ อย่างการบูชายัญหรือว่าโดนเอาไปทำให้เสียชีวิต หรือว่าเกิด อะไรต่างๆขึ้นมากมาย เพราะว่าเชื่อว่ามีเด็กแฝดที่อยู่ในหมู่บ้านอะไรแบบนี้มีเรื่องเล่าเยอะเลยนะคะ ที่เป็นเรื่องหลอนๆ เกี่ยวกับฝาแฝดในญี่ปุ่นนะคะ สมัยโบราณมาในปัจจุบันก็ยังมีความเชื่อนั้นอยู่นะคะ ก็ต้องขอจบเกมไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับใครที่ชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเป็นกำลังใจผ่านทางคอมเมนต์ให้กับทางช่องของเราได้ทำคลิปสนุกๆให้ดูกันต่อด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังกันมาตลอดทั้งคลิปเลยค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ